ผม วุฒินะครับ แล้วก็มาในรายการ นาโตะทีวีแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะฮะ นะซึ่ง เล่นยากนะครับนะ พูดตรงนะฮะ ไม่นะฮะ ชนะนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้แบบสุดใจสุดใจสุดใจวิทยา ทำไมไม่กด เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยจะหล่นนาน WIWAT หล่นเลยเป็นไงล่ะ แม่มาแล้ว มันไม่มีขนมอ๋อแม่ เอามาโล โอมาเนม อืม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  อืม อืมอืม อืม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  อืม ก็จะโหลดเกมไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า ได้ ได้ ได้ได้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลย เล่นต่อกันเลย ถ้าคุณอยากเล่นเกมอะไร บอกผมครับเอ้ยแล้วถ้าคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกผมนะครับลองคิด อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยนี่คืออะไรครับ ขออนุญาตกินลูกอมครับ ผมเล่นไม่กินละ ไอเด็กเกียรนะฮะ อืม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  อืมอืมอืม ยังไงมันออกอย่างนี้วะ แล้วก็กดแบบ ออกแบบ ยังไงอะ แต่ไม่เคยเล่นนานตายครับ อย่างสุดท้ายก็ด่านตีกันนี่หว่า เออ อืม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  อืมอืมอืม อืมอืม ทิ้งเดียว อืมอืม ทิ้งเดียวอืม อ่า ทิ้งเดียว ยอสุเพนยอ เอาละ ถึงแล้วเย้ นะ เล่นกันอย่างนี้นะ ทิ้ง ตอนแรกเราต้องกระโดดไปตรงนั้นนะอันแรกครับ เฮ้ยจะถึง yes แล้วก็ต่อไปก็ เฮ้ย ทิ้งเดียว yes โอ้ โอ้ เฮ้ย ถึงเลยชนะฟอย ทิ้งเดียวเลย ยอทิ้งเดียวเพื่อ น้องแบบยอทิ้งเดียว หัวแตกแบบ เล่นแล้ว ทิ้งเดียว ทิ้งเดียว เขาแตก ยอเฮ้ยทิ้งเดียวเกือบทิ้งเดียว เฮ้ยทิ้งเดียวเฮ้ยถึงแล้วเยอ๋อสุเวนยอทิ้งเดียวไหม อ๋อสุเวนยอทิ้งเดียว ยอยอยอ ทิ้งเดียว ลงแบบ professional เฮ้ย ทิ้งเดียวไหม ไปก็จะทิ้งเดียว ทิ้งเดียวแบบมีสไตล์ดูด้านล่างดิ ตายนะเฮ้ยจะ หล่น คอเมงคอเมง มีการโดนให้ด้วยนะ ตายแบบไม่มีศักดิ์ศรี ตายฟันครั้ง โดนหน้า อุ้ยโดน yes ตัวเราค้างอยู่ตรงนี้ อุ้ย กดผิดจุ๊บ โดน ดูหน้าดูตา ดูเร็ว เราต้องกดมันให้โดยโย ทิ้งเดียว นั่นแหละไม่ถึงว่ะ ทิ้งเดียว เล่นทิ้งเดี่ยวมานานแล้ว เอ้ยถึงแล้ว โลดดือ ลน ลน มีคนมาเล่นด้วยละเอ้ยเล่นกับใครวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่ฝั่งนึงว่ะ ทิ้งเดี่ยวดีไหมเนี่ยเอ้ย เราไม่เล่นทิ้งเดี่ยว ยังไม่ทันได้เริ่ม <laughs> มันบอก จะเล่นทำไมเนี่ย เน็ตเป็นไรวะเนี่ย ทิ้งเดี่ยวได้ไหม ทิ้งเดี่ยวตัวหน้า ทิ้งเดี่ยว ทิ้งเดี่ยวตัวหน้าด้วยนะ เออ เออ เอออ่ะ ชนะไฟทิ้งเดี่ยว ก็เล่นก็เจียนแล้วเล่นกับใคร แล้วเล่นกับใครวะเออสองคน อ่ะเออ อ่ะ เมื่อไหร่เออ นี่ นะ แล้วก็ ยืนอยู่เฉยๆตรงนี้ก็ แม่งฆ่าตัวตาย กินลูกอม เฟล เล่นของใครวะ อ้าวชนะ ไม่งอกเลย เดี๋ยวคิวตัวเองทำไม โอ้โห คาเมงลาเมงละ ลาเมงลาเมง ป้า เอ้ยเย่ ถึงแล้ว โว้ย ตึบ ชนะโว้ย ฮึบ เจาะ เอ้ย นี่เนี่ย อ้อ หัวแตก เฮ้ย เอ้ย โอ้ หัวแตกเยอะ ทำไม ทำไม ถึงแล้ว เฮ้ย หัวแตกเว้ย เฮ้ย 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 นี่แหละ ลงเป๊ะเป๊ะ โอ้ เราจะมาเล่นกันอะไรกันนะท่านผู้ชม ขอโทษที่ผม นี่คืออะไร ทิ้งเดี่ยวต่อหน้าผู้ชมเลย มันเล่นอะไร ไม่ได้สาระดีกว่านะ ออก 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 เออ เราจะมาทิ้งเดี่ยวกันเด้อ เราจะมาทิ้งเดี่ยวกันเด้อ กดผิดครับ ตัดคลิป ข้อมูลแอป แอปอะไรอะ ตัดคลิปเดียว ตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วเย้
อุ้ย เหยียบอะไรมารองเท้า
ไอ้เอ็งมาจากไหน
อยู่ข้างนอกอยู่เนาะ เจ้าของนอนอยู่ทางไหนเจ้าของ
ซื้อหน่อย ซื้อให้หน่อย
มันไม่มีแล้ว ให้วุฒิกินด้วยไหม มันต้องกินด้วยกันดีนะ ช้อนน่ะ น่ะ ช้อนน่ะ ช้อนวุฒิมีน่ะ ช้อนวุฒิก็มี ตัวเองก็หวง ตัวเองก็หวง ไม่ให้น้องแบ่งน้องเลย
ทำไมเปรี้ยวจัง
เปรี้ยวก็ไปล้างช้อนก่อน ไปล้างช้อนติละ เอาแบ่งไง แบ่งให้วุฒิด้วย
เลิกก่อน เออ
เนี่ย ฮะ ได้ว่า
มันถามว่า มาเจอรุ่น เอาดิ ย้ายกันนอนอยู่
พี่กินไหน
เอามา เอามา รอแม่อีก รอแม่
ทีพี่ไม่ให้กิน แต่คนอื่นนะให้กิน
นายกได้แบ่งพี่วิ น้องก็รักพี่พี
ยายกันนอนในบ้านเดียวกันแล้ว
แต่ไม่รักพี่
เอ้ย เดี๋ยว
อ่ะ ก็ไม่ต้องรัก
เป็นทีว่านี่ ฉันคนนี้ยาย โอ้โห ทำไมแบ่งนี้ด้วยเหรอ
ไม่อร่อยอะ
ทำไมไม่แบ่งพี่อ่ะ แบ่งแต่วิ
รักกัน แบ่งกันกินนะ รักกันทุกคนเลย
ไม่อยากกิน
ก็แบ่งวุฒิสิลูก แล้วก็เล่นของเล่นไงพี่วุฒิปิดเล่นของเล่นพาน้องเล่นของเล่นได้แล้วลูก นั่นของเล่น
โอ้
นะ
แรง
เล่นขับรถบื้นบรรทุกของกันนะ แม่เด็กๆแม่เล่นทราย ตอนเด็กๆแม่ไม่มีตังค์ซื้อของเล่น
นั่น
แม่ก็เอาทรายมานั่งเล่นแล้วก็เอาไม้ เอาทะไม้มาทำเป็นรถหรือว่ามีกล่องอย่างนี้แม่ก็ทำเป็นรถแม่ก็ทำอย่างนี้ มาแล้วค่ะ รับอะไรดีคะ
อืม
ขนมก็มีนะคะ เจ๊กินเตี๋ยวไหมคะ
เฮ้ย ไม่ได้
เออก็แม่แกล้งทำเหมือนรถไง
แล้วแม่
แม่เล่นคนเดียวไง แม่ไม่มีตังค์ซื้อรถไง
ฮะ
จ้า
เอามาอ่ะ
เอาของแม่ไปเก็บไหมอ่ะ
โกแม่อ่ะ
พี่วุฒิทุเรศใช่ไหมพี่วุฒิที่ซ่อนตักดีๆก็ว่าตัก
ไม่เอาไม่กิน
ให้น้องแบ่งน้องวุฒิหน่อยลูกพี่ดิว พี่ดิวแบ่งน้องวุฒิหน่อยลูกนะคะพี่ดิว พี่ดิวแบ่งอะไรให้น้องวุฒิ
วันนี้มันจะผ่านไหมเนี่ย
เอาน่ะหล่นเลย ใส่ดีๆดิ ละลายหมดแล้วตี
อร่อย
อือหืออื้อหือ
อ๋อ รอบนี้
กินหน่อยนะ
รอบเอาของมาเนี่ย
อืม
ออกไปรอบแล้ว
ไม่ตอบเมื่อกี้ไม่ให้กินทำไมตอนนั้น
ค่ะถ้าออกอีก
พี่ไปล้าง
เดี๋ยวเรานะ เดี๋ยวรีบกัน อืม พ่อเหมือนวุฒิ
ย้ายเราประคำเลยให้เจ๊ไว้เนี่ย คำคือมีถุงนึงเนี่ย เนาะ บ้านน้องจ่อมีบ่ น้ำบดกินอีกแล้ว
ขอรอให้เพียงเท่านี้